กระเทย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 มีมากจังเลยกระเทยเมืองไทยกระเทยมีอยู่ทั่วไปกระเทยมีอยู่ทั่วไปจักหน่อยจักไงกระแตกอยู่ทวนทวน มวนกันหน้าเวทีว่าตั้งแต่มีหมอลำเฮาไป รวมตัวกันมามากมายรวมตัวกันมามากมายจักไผเป็นไผกระเบิงเอาเด้อค่ะ กลุ่มหนึ่งกระเทยบ้านโคกกระเทยหัวโปกหาแลนจะไม่กลุ่มสองกระเทยสันใหญ่หาไม่บ่ได้เอิ้นว่ากระเทยผีกลุ่มสามกระเทยแสนสวยผมเงาเสียด้วยปานราชนีกลุ่มที่สี่เอิ้นกระเทยเถ่ากลุ่มที่สี่เอิ้นกระเทยเถ่าหาแต่ผู้บ่าวอยู่ด้านหน้าเวที โอ้ยได้ยาเลือดใจเด้มีผมเป๊ะๆแม่นเพ่แม่ไงบ่แม่นผู้สาวกระเทยล้วนๆแตกส่วนอยู่งานอยู่นานหมอลำแห่งลายอยู่นานหมอลำแห่งลายสิแล้วเลี้ยงผู้สาวมวนไหลทางนี้คันชะนีมาวนมาเกี่ยวเขาบ่ได้เลี้ยวบ่มองแม่แต่น้อยเขามักขอน้อยเด็กน้อยผู้สายแล่นใส่ลายละพงใส่ละพงขวาแล่นใส่ลายละพงใส่ละพงขวามันมีผู้ใจชั่วเป็นกระเทยเนาะแต่แต่เป็นกระเทยเนาะแต่แต่ สวัสดีค่ะสวัสดีน้องชาวกลุ่มพระวาปีสุขุสุคนค่ะ ป้าทางนี้มาเมากว่าหมูแท้ มาเมาครับแต่พี่กินเหล้าตายังมาเมากว่าหมูแต่ว่ามันกินเหล้าฟรีซ้ำตีนี่แม่ ไม่ได้ออกเงินสื่อน้ำมูบ่เป็นตูดกินวงนั้นตูดกินวงนี้แล้วก็เมาเอาเองทีนี่ เอาขอเสียงพี่น้องผู้ประท่านในงานดิจิตอลเนี่ยค่ะ สมน้ำหนาเนี่ยบ่พอบางน้ำมูหลายน่ะ เขาเฮ็ดแจกเอื้อนเงินอยู่บัดคนจนไปยังจะบ่ไปเฮ็ดเอาน้ำเขา โอ้ มันจกออกมานะเพิ่งจกออกมาให้ค่ะนี่ ขึ้นนับแบงค์ร้อยก็ให้แบงค์20โอ้แพงงั้นเราจะซื้อเรากิน โอ้ยเนาะ ฮะ เออเจ้าให้คอย บ่แม่นเล่าให้คอย แต่ว่าเล่าแพงไว้ถ้าซื้อเรากิน เออเอาโอเคตามนั้นเข้าใจ โอ้ไม่ยังละแท่งไหนกระไร หมุนลงควงลงควงอยู่ แม่งอยากจะดึงซีนคอยยังสิ ฮะ โอ้ พอยากเห็นหน้าลูกหน้าเมียแล้วแท้เนี่ย มาเมากระพันก็เฮี้ยงเขาแท้ บ่มีเมีย แต่สมพ่อไพศิยาเอาเจ้าเนาะ สภาพจังซี่แม่ข่อยกับว่าเอาเด้อนี่เด้อ คือจังซี่ดอกพี่น้องขาเว้านัวหัวมวนหยอกพี่น้องแล้วไปซื่อๆนะคะ พอดีว่าผู้เบาเขานัดบอกให้มาถ่ายอยู่หม่องนี้แสดงเขาว่าสิพาไปเที่ยวเด้อมื้อนี้ไปแต่งหน้าถ่าผู้เบาอย่าเข้าก่อน อยู่ใส่บุกเคียงสำอางก็ได้ ห่วย ไม่ได้เอามาซักบ่นี่
โอ้ยใส่เนาะผู้สาวมาฮอดหม่องนัดแล้วก็บ่ทันเห็นมาอยู่เนาะ โอ้ยเดี๋ยวไปทางใดก็บ่ทันเห็นมาอยู่ล่ะ โอ้ยบ่ล่ะสิลองย่างหาเบิ่งก่อนนะมันลืมนัดแล้วติเนาะมื้อนี้เนาะ เอา คือมาฮอดแล้วล่ะคือบ่เห็นละบาดนี้ โอ้บ่แม่นมันลืมนัดติเนาะบาดนี้เนาะ อันพี่น้องเห็นผู้สาวผมบ่ครับ โอ้ยเว้า คือสิบ่แม่นดอกเว้าฮอดเรื่องความงามนั่นผู้น้อยๆบางๆเจ๊จ้อยผู้น้อยๆท่านเด้ผู้สาวผมนั่นน่ะเว้าฮอดเรื่องความงามนั่นน่ะ มันไปไสละบาดเด้ สิลองโทรนำเบิ่งก่อนนะบ่มันลืมนัดแต่เนาะบัดนี้
กีปัดแก้มอยู่นี่ประจัน ฮะ ผู้บ่าวโทรมา
สัญญาณหายว่าหั่น
รับโทรศัพท์ผู้บ่าวก่อน รับโดย iPhone 38 Pro Max เขารับแล้ว นี่อาจารย์ซี่แหม่จะมาเบิ่งยังพอเล่น บ่ได้ยิน เดี๋ยวคนจะไปจ้างเขาเช่าเปิดเพลงจักครึ่งชั่วโมง เพราะว่าแต่เจ้าบ่ได้ยินข่อยก็บ่ได้ยินคือกันตอนนี้
แม่นรับแต่เนาะ
โอ๊ยก็ยังว่ารับแล้วยังวะ ฮัลโหล
ฮัลโหลกอลิ
เจ้าของอยู่ไสน่ะ
โอ้ยไอ้มาฮอดเราได้กอลิ
อุ้ยมาหอดแล้วเจ้าของอยู่ไสเขาคือบ่เห็นเจ้าของ
โอ้ยอย่าว่าบ่เห็นตัวไอ้ย่างไปแล้วรอบนึงก็บ่เห็นคือกันเด้กอลิ
เอาบ่เห็นจะได้เขาก็นั่งแต่งหน้าอยู่หม่องนั่นล่ะ
อยู่บ่งข้างโพ้นนั่นบ่
แม่น
ไอ้ย่างไปแล้วบ่หันนั่งดำคือมือว่ามันคุ้ยแล้วนั่งกินยาอยู่หั่นน่ะกอลิ โอ้ยมาหาตัวไอ้แล้วเว้ยเนาะ
เอาแม่นเจ้าของไปถือกหมองบ่คือไปพ่อควายจังซั่น
เอาก็สิถือตัว
ไปเบิ่งดีๆดูมันแม่นควายคือมันแม่นหมูเด้งนั่งอยู่นั่น
เฮ้ย เอาจังซี่เอาจังซี่กอลิ
เอาจังใดค่ะ
บ่ต้องวางสายดอกเด้อเดี๋ยวไอ้สิย่างกลับไปหาจักรอบเด้อ
เอาหยังหาดีๆคนแห่งหลาย
ยังว่าอยู่ พี่น้องมาหลายมื้อนี้มันสิเห็นกันบ่เนาะ
ว่ามันเจ้าของนัดไว้หลายคนบ่ได้หาบ่พอ
แห่งผู้น้อยๆจ้อยๆอยู่บาดเด้อ เนี่ย
จ้าจะได้สิเห็นกัน
มาฮอดแล้วก็บ่ทันเห็นอีกอยู่
เห็นไปเดี๋ยวนี้
นี่เราค้างโพดมื้อนี้แล้วไอ้คือบ่เห็นเลยกอลิ
เอาตายแล้ว ว่ามันเจ้าของไปพีดมองบ่
เอา ไอ้สิลองเอิ้นหาเด้อกอลิ กอลิ
โอ้ ไอเอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยหยุด หยุดอยู่หันก่อน
ไม่หยัง
มึงเป็นไผเหรอเด้
เอา มึงแม่นไผจังได้ผู้สาวเจ้าได้นี่แหม่
โอ้ยผู้สาวจังไดในโทรศัพท์มันก็ว่าเป็นผู้แบบนี้
โอ้ยจะเป็นบ่หลูเลี้ยงหลูเล่าหยังเนาะในโทรศัพท์นี่ข่อยแต่งเอาได้น่ะน่ะ
โอ้ยมึงไปแต่งอย่างในโทรศัพท์เนี่ยมึงก็มาแต่งตัวมึงนี้
เจ้าของก็จะมันหยอกเขาแห้งมาพี่เร็วๆ
โอ้ย
ผู้บ่าวหนูรอบ่ค่ะ
โอ้ ได้นัดไว้แล้วเนาะ
เจ้าของจำได้ว่าเจ้าของว่าสิพาเขาไปเที่ยวได้อมื้อนี้น่ะ
โอ้ยเรื่องนั้นไอ้บ่เคยลืมดอกกอลิ
เจ้าของสิพาเขาไปเที่ยวใส่
ไอ้ว่าสิพากอลิไปฟังลำพุ่นแล้ว
ไปฟังลำ
แม่น
เฮ้ยเจ้าของจะรอสี่เขาเด้อ
สิมาหยาดยังไอ้บ่สีคุ้ยตัวกอลิ
เจ้าของก็บอกหยอกเข้าไปตัวตีตัวเดียน
ไอ้ก็บ่หยอกซื้อกอลิ
เอาจังสี่เจ้าของ
เออ
จักหน่อยเขาค่อยไปเนาะ
ไปบ่หยาด
เขาแต่งหน้ามาตั้งแต่แล้ว
เอาไปแต่งให้มันแล้วแต่งให้มันแล้ว
เจ้าของโทรมาพอดี
โอเค
เขาจิพาเขาไปก็จะพาเขาไปเล่นอันนี้แล้วนี่เขาอยากไล่
มันเป็นงืองัก งืองักงักมันเป็นงืองักงักมันเป็นกระอึกกระอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นจักเด่นจักกักมันเป็นบกคึกบกคักต้อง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  จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
เจ้าหน้าที่คะจับพี่บ้าลงไปให้แน่ค่ะคือห้างมาล่ำแล้วค่ะ
ใส่ด้วย
นั่น
ใส่
บ้ามันซักแล้วบัดนี้
ล่องมึงสละ ยักษ์เงี้ยงปลาดุกล่องมึง
ใส่โดดดิพี่บ้าอยู่ใส่กอลิ
ฮะ
พี่บ้าอยู่ใส่
นั่นเด้พี่บ้านั่นเด้นั่นเส้นโปเกตได้อยู่นั่น
โอ้ยไอ้ซองมันดีๆกันนะเฮ้ยพี่บ้าจะได้กอลิ
ไม่หยัง
พ่อไอ้ตัวนั้นน่ะ พ่อไอ้
บ้าพ่อเอ็มคือเมาคือหมาแต่ว่า
เอ้าว่าไป
โอ้ เอ็มละ
ครับผม
พ่อบอกเอ็มไปปล่อยงัว เอ็มคือจังไปปล่อยข้วยมาหลาย
กล้วยอยู่ใส่โดดดิพ่อ
นี่เด้โต๊ะข่าวนี่
เอ้ยกล้วยจังได๋โดดดิพ่อ
ข้วยตัวนี้ห่านห่านนี่ลูก
บ่เป็นกล้วยพ่อ
ผู้ใด
ผู้สาวผมเด้อนี่
ฮะ
ผู้สาวผม
คนที่ว่าเอ็มว่าคนน้องบางร่างน้อยๆนั่นจ้ะ
แม่นผู้ดีล่ะพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อปู่
อย่าไปวนนกกันดิ
หวัดดีคุณลูกไว้เออ
แล้วสมัยเราได้นี่
พอบ่ได้สมัยเรา
สมัยอีหยังฉันนะ
พอสมัยโตนี่ล่ะ
ว่าจังสัน
อีหลา
จ้า
พ่อถามจากใจจริงนี่ลูก
ถามเลยค่ะ
อ้วนๆแบบนี้อีหลาหันใจอิ่มบ่เอา
โอ้ย
ว้าวไปทั่วที่ทั่วแดนหันใจบ่อิ่มเขาก็อยู่โรงพยาบาลเซลซิเกนอยู่ผุนตัวเนาะ
โอ้กระจายกันเนาะบูมาอ้วนได้ใจคักแท้โอ้โห ว้าวเมเว ผมตีลูกนี่
ผมค่ะ
บูสาสุปีบ่ล่ะ
สาธุปีจะได้ก็สาธุมือได้เดี๋ยวนี้ไหม
ว้าว เจ้าผู้ผมเง่าหยุ่งเขาเห็นหัวใส่ ว้าสังมาคือไก่ห่างเขาเท่าท่อกับปูแท้ว่ะ
เฮาบ้านไหนแม่งได้อยู่ตัวเท่ากับปูแล้วนี่ไหม
เอามันตัวใหญ่เนาะว้าวอีลา
จ้า
บื้อสุดที่นี่
สุดค่ะ
ว้าวพร้อมนะผาอ้อมพระธาตุพุ่นนี่เว้ย
โอ้ย เฮาว่าพระธาตุท่านได้ขยมมาใส่เดี๋ยวนี้ไหม
จากกันเนาะ
โอ้ยไปทั่วไปทีบแล้วพอ้
โอ อีลา
จ้า
ให้พ่อถามอีกแน่
ถามหยังอีก
อีหลาอยู่บ้านใดเมืองใดเป็นลูกเต้าเล่าก่อผู้ใดอยู่บ้านตัดสายแห่บ้านแพสายมือบ้านพื้ผาอ้อมบ้านต้องบ้านขี่บ้านที่บ้านเงาโคตรนอโคตรแม่ของมึงอยู่ซ้าย
ท่านมาให้ถามมาถามเบิดโคตรเบิดเงาแท้ถ้าปฏิเราเป็นปูกุเสียแล้วเด้
โอ้ย
นั่น
หาเฮ็ดโลกไปแต่คนนี้
ลูกไผ่ข่อยมันต้องเป็นคนแบบไง
อยากหูไอ้ลิติแท้ว่าหนูเป็นลูกผู้ใดน่ะนะ
พ่ออยากพูดจักอีเลยลูก
ลูกมันยังเขียวอยู่คุมวัดค่ะ เอา ไปยังอีกละ
กูว่าแล้วหูกับตามันคือกันคือกัน ลูกอีเขียวเหนียวนี่กี่ที่หากินแต่โล่งท่านนี่เตี่ย
ค่ะ
โอ้
มันเจ้าไปฮู้จักกันแต่ถึงเราดีพอ
พ่อฮู้ได้จังไดบักล่ะครูปรับเก่าพ่อตัวนั้น
เอาครูปรับเจ้า
แม่นลูก
ป้าจะเป็นตำรวจจะขึ้นได้ปรับแล้ว
โอ้ยพ่อบ่ได้เป็นตำรวจพ่อบ่ได้เป็นทหารครูปรับเก่าคือหมายความว่าแต่ก่อนเป็นบ่าวเป็นสาวฮักกันมักกันคักหลายแต่ว่าบ่ได้กันพ่อกับแม่เพิ่นห้าม
โอ้มากันบ่ได้กัน
แม่นล่ะลูก
อุ้ยเจ้าจะบอกไปทั่วหลายคนซื้อเฉียวเบิดบ้านเบิดแม่มีหลายคืออย่างนี้อาจจะว่าแม่ข่อยก็ได้ก็รู้จะว่า
ว้ายเบิ่งจมูกก็รู้ตาก็รู้ว่าลูกอีเขียวเหนียวนี่แน่นอน
โอ้ยเขาก็มีตาสองหน่วยดังสองคู่กันทุกคน
เออกันนะพ่อก็สิว่าอยู่ว่าตาสองหน่วยคือกันเนี่ย
ก็เจ้าจับคนเป็นบอกนี่นี่นี่ แม่เฉียวนี่บอกเจ้าหูจักนั่นน่ะ
ได้
ผู้เดียวกันบ่ล่ะพอ
มากก็ผัวใหม่เลยพูน่ะ ผัวเซินมากคือจะแหกตากปีพูน่ะโอ้ย วักเข้ามา
เอาเด้อแล้วพูดอีละห้องเอาเด้อแล้วพูดอีละแม่มาฟังเขาทำทำน้องแบบไหนฟังเขาทำทำน้องแบบไหนคนไทยสิเบอร์ของหูอยู่นะลำซาซาว่าบ่ถึงใจลำซาซาว่าบ่ถึงใจมันบ่คือลำไม่ใส่กล่องไปพร้อมทำน้องสิ่งเป็นชายและยิ่งและยิ่งมาเต้นเขาใส่เขาใส่เขาใส่เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อฮิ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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อฮิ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 เด้อนางเด้อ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 ฮิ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 
หาสุดใส่มึงไง เอาไม่เดาจังไหนเดามาตั้งหลักจักหน่อยนี่แหม่ โอ๊ย ปวดจุก ขอบคุณค่ะ
ไปได้ทุกคน ขอบคุณครับ
กวลี
โอ้โห จ๋า
คือบ่บังเมียนะลูก
เอาแม่เป็นหยัง
เบาหวานขึ้นแล้ว
โอ้ เบาหวานขึ้นจังใดคือว่าไปโรงพยาบาลพุ่นมาหยังก็หนี
โอ้ยมันอยู่ไกล
ขอบคุณค่ะ โอ้ยบ่ให้จับบาทก็จะไปทำจับรู้มือนี่ก็ได้
จะสิไปเถาะโรงพยาบาลกุมภวาปีน่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นหยังคือสิบ่ให้ไป
หมอเว้าน้ำข่อยบ่มวน
ไปหาว่าเพิ่นเป็นตัวจีบท่อแดนหลายแม่คะ
ไม่หยังลูก
แม่มาหยังมือนี่
อากันน้ำหาอีหลาตัวอีหลาไม่เฮ็ดหยังอยู่พี่
โอ้ยจะเป็นแม่บ่ได้หนังสือเนาะค่ะเนาะ
เอาเพื่อบายจังสัน
หนูมาเล่นเบาได้อค่ะแม่
โอ้ย มาเรียนบาจังไหนเป็นแม่ยายแม่ยิ่งอับอายขายหน้าก็ลูก
เอาสิขายหนาจะได้แม่ผู้สาวกลุ่มเพราะว่าปีเขาก็หาเล่นเบาบนละชั่วมือนี่นะ
โอ้ยมันมาใช่แล้วลูกมันมาใช่แล้ว ลูกผู้ใดหลานผู้ใดผู้เบานั่นน่ะ
เอาผู้บ้าลูกกับลูกพญาขอดนางเมาอยู่นี่ดิ
ฮะ
ลูกพญาขอดนางเมาอยู่นั่นน่ะ
ลูกบักควาที่เราเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
ป๊าดบอกมากูเจ็บใจ
เอา มันจะไปเตะแล้วเห็นยัง
มาเตะจังไหนกูเจ็บใจถึงได้เป็นนุ่มเป็นสาวปุ่น มันต้มมันตัวกูคือหยังนี่
โอ้
ว้าสิมาแต่งงานกับกู ล่อกูหามือหาเย็นไปแล้ว ขันหมากมันก็บ่มาจากเทีย
ว่าที่ตัวเขียว
ไม่หยัง
คำก็ขี่เราสองคำก็ขี่เรา
มันเมนบ่ล่ะ
ย้ำขึ้นสี่เขาด้วยอ่ะ
โอ้ มันกับเขาอยู่แหละทางเขานั่นน่ะ
อาป้า เขียว
ไม่หยังอีก
ข่อยหัวกระเบื้องเจ้าอะคัก เท่าขึ้นมาเจ้าผู้ให้คักกว่านี่ที่เขียว
โอ้ย
ปื้อมาผู้ให้ได้ใจแต่เท่า
ไม่หยัง
ย่างเขาถวยปนมันสิบบูดก็หม่องเลยที
โอ้ยบอกกับว่าเบิ่งจากของหากินใส่มึงเอ้ย
โอ้แต่เป็นสาวกูจังเป็นตะเบิงอยู่ว่ะเขียว
ไม่หยัง
ลูกเต่ามันมักมันหักกันให้มันเอากันโลก
หยุด ไม่ต้องเว้า
น่ะ
แต่กูกับมึงกับบ่ได้กันเลี้ยงกันกูเสียลูกกูกับลูกมึง
เขียว เอาจังสิซักเคยว่า
ไม่หยัง โอ้ กูเสียเปรียบมึงเบิดปีตั้งแต่น้อยเท่าไง หยุด
ยังอีก
ขี่เราจะมึงกูบ่ให้เอากับลูกกู
เนี่ย
ลูกของกูต้องเอากับคนรวย
ให้คนเลยเจ้า
ระดับอาเซีย
ใส่อาเซีย
มีเงินเท่านั้น
ใส่อะ
หุ่นเห็นบ่ เมหามาให้แล้วยี่ล่ะ
แม่นด้วย
ว่าต้องไปเอากับลูกคนขี่เราเอากับระดับอาเซียดีดีรวยรวย เมล่องเมืองแล้วเสียเมโลด
แล้วกูว่าเล่าล่องเลี้ยวจังสัน
แม่ลองแล้ว
เสีย
ว่าจะได้ครับคุณแม
ลูก่สาวของแม่น่ะเห็นว่ายืนอยู่นั่นน่ะ
โอ้โอ้โอ้
เอามาแบบ
พระเจ้าจอด
เออ
มันยอดมาก ถึกใจอาเซียหลายคุณแม
ถือใจแล้วสิลูก
่
ตัวเสียงมันอ่อน
นี่หนูจ๋า
บู๊ยท่วงว่าจังไหนก็ขาวังหันนะ
หนู
หนู
เขาหย่องซื่อเนี่ย หนูสื่อว่ายังไงนะ
หนูชื่อว่ากอ ริค่ะ
ว้าว ซื่อกะมวน
ค่ะ
คนกับผู้งาม
ที่สุดล่ะค่ะ
ขี้โพเห็นอึงลือ ถึกใจอาเซียหลาย
ถือใจไปเลย
อาเซียมักคนอ้วน
โอ้ยมัก
มักแล้วครับคุณแม
โอ้ยดี่ใจลูกดี
มันเอาตามองใดเห็นว่าคนกันง่ามโอ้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 ยเสียครับ
ว่ายังไงอ่ะ
เสียแขนพระรุ่นใดน้อนอ
รุ่นบยานเมีย
กูบ่เสียมึงดอก บังคับมีน้ำให้มึงเป่งเป่งครับครับ
ตอนนั้นลืมใส่มา
โอ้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 ยเสีย
ว่ายังไงอีก
เสียซื้อทองมาจากร้านไหนคือจังหยามือกากสากแท้
โอ้ยอันนี้กับบรรลุเลี้ยงหนูแล้วจะไปสอกเขาจริงที่จอกหลอก
เอาพ่อก็จะหูเนาะลูก
ก็จะพูดไอ้ลิจิว่าเราสื่อมันจะใส่
ซื้อมาจากร้านใด
ร้านแม่ตัก
โอ้ย
โซลอ โซนาโซหลังวุ่นวายไปนั่งอยู่ซื่อๆบอกขี้เรา
เอ๊ะ
คักคำเนี่ย
เอเอ ไอ้หนุ่มคนนั้นผู้ใดกันนะ
คนนี้บักเสีย
ถูกต้องแล้ว
ผู้บ่าวหนูค่ะ
ลบไป
โอ้
นี่พอหนุ่ม
บ้า
ว่าจะไหนเสียผู้หญิงคนนี้ อาเซียเหลียวเบิ่งแล้ว ตัวคงสิดูแลบ่ไหว เลี้ยงบ่ไหวเพราะฉะนั้นยกให้อาเซียซา
โอ้ยยกให้จังไดเนาะ
อาเซียครับ ผู้หญิงผู้นี้ลูกชายผมเลี้ยงบ่ยากดอก มือหนึ่งเกี้ยวหญ้าให้เครื่องสอบกับอิ่มแล้ว
เป็นยากยังภาษาเกี่ยวหยาสิเนาะ มาไปอยู่กับอาเซีย
มาลูกมา
อาเซียสิดูแลเป็นอย่างดี
ไม่
บ่ได้เด้ขอลิ มาอยู่กับอาเซีย อาเซีย
มาไอ้แม่กอลิ
มาอยู่กับอาเซีย
อีห่ามึงเอ้ยโลกงิ้วอยู่พุ่น
ผู้ใดเล่นไม่วะ ลาลา อีหลาลืมเสียงเจ้าของไหมลูก ใส่
อีหาหยัง โอ้ย เสียงข่อยหัว
นั่นสิ
โอ้ย
อีหลาคือจังหัวลูก
จะบ่เห็นติพ่อผู้ชายงานข่อยน่ะ
โอ้ แม่นแล้วเนาะ ก็อีหลาผู้งามผู้เดียว งามเป็นหนึ่งในตองอูก็มีแต่อีหลานี่
ก็อยากอายคนเดียว
เอ้ย เกาพี่ก็ได้ บ่ต้องเกาหม่องหันดอก
เกาใส่กะสิเข้าหันเกาหัน
โอ้
ว่ายังไงพ่อหนุ่ม
ไม่ได้
ไม่ยังอีกแล้วว่าเป็น
ตกลงผู้หญิงคนนี้ ยกให้อาเสี่ยได้บ่
โอ้ย มันยกให้ได้จังไดเนาะ ให้บ่ได้ดอกเสี่ย
อ้าว
เลยเสี่ย
คือทรงเว้ายากแท้
เอาไปได้เลยเสี่ย
อาเสี่ยขอดีๆ บ่มักแม่นบ่
โอ้ย คือบอกว่าซั่นวะ
ชอบความรุนแรงแม่นบ่
โอ้ย คือบอกนักเลงเหรอวะ
เอ้า
เอาเลยเสี่ย
บ่อยากลองแม่นบ่
เอาพอ เจ้ามายืนหยังอยู่นี่ เจ้าล็อกมันอยู่ว่าหั่นเด้อ หายไปไสแล้วบักเสี่ย บักเสี่ย
อีเขา
โอ้ มันหลบอยู่นี่นี่เอง หามึงแต่ว่าโดน บักเสี่ย มึงลองบอกมาดู มึงมีดีหยังกะด้อกะเดี้ยแท้เดี๋ยวนี้
โอ้ หมาหมู่นี่ว่า
ปัดโธ่ หมาหมู่ว่ะ
หมาหมู่อีกว่ะ
นี่ ไอ้หน้าอ่อน
เออ บักหน้า
โตอยาสิว่าโตแน่นะ เดี๋ยวเบิ่งหน้าเฮ็ดพอกากสาก เตี้ยมอตอ มึงใส่มาเฮ็ดหยังเสื้อสีเหลืองๆ ส่งสีแดงๆ บักผู้ฮ้ายใหญ่เอ้ย
บัดนี้มันว่าไผล่ะพ่อ
มันว่าบักหลานี่ลูก
ข่อยก็บ่เครียดละบาดนี้ เอาสิเสี่ย เสี่ยฟังคำผมเด้อ ผมนี่บ่แม่นพระเวสสันดรเด้
บอก
พอสิได้มายกลูกยกเมียให้กับพราหมณ์เฒ่าจังเจ้านี่
ตายแล้วเสี่ย
ใส่สมองไว้ ไปก่อนเลย
ไปก่อนแล้วเสี่ย
ไปแล้ว
ไปแล้วเสี่ย
กลับมาก่อน
เสี่ย
กลับมาหาเสี่ยก่อน